สวัสดีทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการจับกระแสพระเครื่องนะครับรายการที่จะมีการอัปเดตนะครับราคาพระเครื่องที่มีการเช่าหาในปัจจุบันนะครับวันนี้จะมีพระอะไรหลวงพ่ออะไรไปติดตามชมกันครับ รายการแรกของวันนี้ครับเหรียญนั่งพานหลวงพ่อเกษมครับรุ่นเมตตามหาบารมีปี 2537 เนื้อเงินครับมีการเช่าหาเปลี่ยนมาอยู่ที่หลักพันต้นครับ รายการต่อไปครับเหรียญหลวงพ่อเกษมสุสานไตรลักษณ์รุ่นมทบ7นะครับปี 2518 เนื้อทองแดงมีการเช่าหาเปลี่ยนมาอยู่ที่หลักพันต้นครับ รายการต่อไปครับเหรียญเจ้าสัวพิมพ์ใหญ่นะครับหลวงพ่อเกษมเขมโกปี 2535 เนื้อนวะมีการเช่าหาเปลี่ยนมาอยู่ที่หลักพันต้นครับ รายการต่อไปครับเหรียญกองพันเชียงใหม่นะครับหลวงพ่อเกษมเขมโกปี 2518 เนื้อนวะมีการเช่าหาเปลี่ยนมาอยู่ที่หลักหมื่นต้นครับ รายการต่อไปครับเหรียญนั่งหนาวนะครับหลวงพ่อเกษมเขมโกปี 2517 เนื้อทองแดงมีการเช่าหาเปลี่ยนอยู่ที่หลักร้อยครับ รายการต่อไปครับสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์เกตบัวตูมปี 2509 นะครับเนื้อผงมีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักหมื่นต้นครับ รายการต่อไปครับเหรียญหยดน้ำนะครับพิมพ์พระประธานนะครับสมเด็จโตวัดระฆัง108 ปีนะครับต่อโค้ดปี 2523 เนื้อนวะมีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักพันต้นครับ รายการต่อไปครับเหรียญหล่อหยดน้ำนะครับรูปเหมือนสมเด็จโตรุ่นอนุสรณ์118 ปีนะครับปี 2533 เนื้อนวะมีการเช่าหาเปลี่ยนมาอยู่ที่หลักร้อยครับรายการต่อไปครับสมเด็จโตรูปเหมือนอนุสรณ์100 ปีนะครับพระพุทธจารย์โตนะครับปี 2515 เนื้อผงมีการเช่าหาเปลี่ยนมาอยู่ที่หลักพันกลางครับ รายการสุดท้ายของวันนี้ครับพระผงจันลอยหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีปี 2518 เนื้อผงมีการเช่าหาเปลี่ยนมาอยู่ที่หลักพันปลายครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับ 10 อันดับพระเครื่องที่ทางทีมงานของเราได้รวบรวมข้อมูลมาทำสถิตินะครับสรุปราคาที่มีการเช่าหาณปัจจุบันให้เพื่อนๆรับชมนะครับเหมือนเดิมใครอยากทราบพระอะไรหลวงพ่ออะไรคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับจะมีทีมงานรวบรวมข้อมูลนะครับไปทำ research ข้อมูลมาให้เพื่อนๆนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจและ YouTube พระเครื่อง3มิติของเราด้วยครับวันนี้ผมแอดมินแบงค์ต้องจากลาเพื่อนๆไปก่อนครับสวัสดีครับ